นี่พี่น้องนี่ ขี้เข็บ
กำลังสิกิน
ขี้เข็บหรือว่าตะขาบนั่นแหละภาษาไทยเอิ้นเนาะ กำลังจะเอาผ้านี้มาเสร็จเพราะว่าขี้เข็บแหลมออก
มาแล้ว
จะเมี่ยนเพิ่นฟ้าเป็นจังได แล้วก็ละผี ลูกชายทานังนะ มาครับลูกถูเด้อลูกถูดู ถู ถูถูแล้วแล้ว ถูพี่พี่อืม ถูก็เรียกเบิ่งกล้องในที่ถูถูอยู่
จู อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องพี่ครับ สบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอาอาป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้ เบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบอน พบพ่อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน ยามแรงๆพี่น้องเลย เนาะ มื้อนี้กำลังสิ ปิกนิกในครอบครัว เขาเรียกว่าปิกนิกในเฮือนอันนี้เนาะบ่ได้ไปปิกนิกอยู่ในกลางดงกลางป่าดอก ปิกนิกอยู่ในเฮือน เนื่องจากว่าเพิ่นอยากกิน เนาะ แล้วก็ แหมตบมืออีก ถูถูถูนี่นี่ครับนมมือถูนมมือนำตี
นี่นี่ นี่นี่
นมมือนำเออ ถู
ให้ ถูอ่ะ ถู ถูเอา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 
ถู
โอ้ยให้จับมือ
กาขอบบุญขอบคุณเนาะขอมกขอบใจทั้ง
สบายดีพี่น้อง
อ่ะอ้ายใหญ่เพิ่นนั่นแหละ เนาะ ว่าอ้ายใหญ่เพิ่นสนับสนุนมาพี่น้องเอ้ย เนาะก็เลยซื้อมากินแน่ <coughs> อ้ายใหญ่ใจดีเพิ่น
บ่เป็นบ่ เออ โอ้
สนับสนุนน้องชายมาก็เลย ซื้อ กุ้งหมึกเนาะมากิน มาย่างกินกันในเฮือน
มาเบิ่งดู
เบิ่งหยัง
เบิ่งกุ้งกับปลาหมึกจ้ะ จะบัดแพงกระเด็กกระดกเอามาใหม่ดูเขียน
โอ้ยกินสำนีกับบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยนี่นี่กินกันสำนีกับบ่เบิดดอก สี่คนนะนะ
บ่เบิด นี่หมู บ่เบิดแต่ว่ามันแพง ปลาหมึกสามตัว
กุ้ง สามตัวน่ะแสเอ้ยแปดสิบพัน ทั้งเบิดน่ะแสนนั่น แสนสามสิบนี่นะจ่ายเอามาเบิดบ่นี่
อืม
เออแสนสามสิบพี่น้องเอ้ยอันนี้ซ้ำ
ตอนนี้แล้ว
แสนสามสิบ
หน่อยหลายๆกับเบิ่งเอาเลย
อันนี้จะมาให้ยังกระแจวอันนี้นะ
น้ำยันว่าอยากจับ มันกับเขาเยี่ยบางทีเขาก็ตั้มให้
แอมแอมแอม
หาใส่ได้เมื่อละวัน
แอม มึงรู้มีขี้เข็บอีกในส่งนี่พี่น้องนี่ ขี้เข็บ
กำลังสิกิน
ขี้เข็บหรือว่าตะขาบนั่นแหละภาษาไทยเอิ้นเนาะ กำลังจะเอาผ้านี้มาเสร็จเพราะว่าขี้เข็บแหลมออก
มาแล้ว
จะเมียนเพิ่นฟ้าเป็นจังได อซอละผี ซอบ่จะ เปิดไฟอยู่นี่
บ่หนาเอาลงก่อนเปิด เดี๋ยวมันสิบ่ทัน
มาเสียบเห็นไฟสิ บ่บายก็สบ
เดี๋ยวยังสิย้ายมุมเปลี่ยน ย้ายมาพี่
ง่ายจัง
เอาสิจ้างว่าบ่ใกล้ตรงไฟ
บ่บ่ง่ายนะมันเปื้อนบ่แห้งไหนนี่
เปิดกระยาแล้วเวลาก็คอยนี่ถู ว่าที่จะถู
โอ้อยู่หาไฟสิมานั่งละบาดนี่ ว่ามันเปื้อนนี่ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้หมอน่ะก็จะเฮ็ดปีสร้างพี่น้องเอ้ยผู้ กว่าสิได้กิน ทางหน้าสะก่อนนะ
ยอม
<laughs>
สุดยอด
เอาให้ลูกชายกินก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ดีเนาะ
เอามันไม่เปิดไปละบ่อยเนี่ยมันคือหุ่งมาเลย อ่ะลงมือบาดมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้อง ป้าลุง
มาเด้อว่า ก็ปิดถืออยู่บ่ถือเลยเนาะ
อืม
ลงมือได้ เบิ่งสิคอยย่างลงเล่นไฟแห้ง กินแล้วก็กินปีกเลย กินอะไรบอก ชาบูชาบิวบอก เฮ้ยเฮ้ยลง เราบอกว่าถึงเสือ เกิดมายังบริพอมันเขาจะเสือ
โอ้ยก็คือกันนี่แหละ
คือกันเลย คือกันเขาเสือชาบู
ไม่เหลือไม่เหลือกันหรอก
มันเป็นอะไร เอาแล้ว
นะครับ อย่ายัก
วีมาใส่ปลั๊กไฟ งอกงอกใช่ป่ะ
อ่ะมามามาพี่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 อันนี้ กินกุ้งนี่ เอาเร็ว บักอันนี้ให้กินกุ้งกับบอกกินมา อ่ะมาลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะมากุ้งนี่ แต่ว่ากินบ่เป็นอีกตายแล้วหมอนี่
กินเป็นหมด
ไม่ว่าจะกินกุ้งบ่เป็น
แต่นี่ต้นกินของแพง
อืม
ไอ้ที่มัน มันกินเป็นแต่ต้มหน่อไม้
ยังไงแน่เนาะกินของแพงบ่เป็น
กินแต่เป็นแต่ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เลย มันก็สบายแต่ว่าน้องหำ
ผู้ใหญ่บางคนเพิ่นยังบอกว่า อย่าหัดให้ลูกกินของแพงนะว่าซั่น
ใหญ่มากเขาอยากกินให้คนกินเองหากินเอง
แม่นก็เพิ่นเนาะ
เนาะ ใหญ่มากมันเลี้ยงเจ้าของบ่ได้เลยเถอะก็ได้เลี้ยงมันคือเก่า แม่นบ่ล่ะดอน ฮะ
เอา ได้เอาเล็กขี้มันออก นั่งไฟเลย คือแรกกุ้งนะ
บ่แล้ว
มันกินมาเบิดพอโตเนาะมันขยายอ้ำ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  อ้ำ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 อย่าไปเฮ็ดไปสิดูด อ้ำ ที่ต่างก็ตาพอนะเอานี่โอ้ย แล้วกัน กินบ่เป็นอีหลี กินของแพงไม่เป็นจริงๆด้วย
ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน ที่เรื่องใส่หน่อไม้ให้กันนั่น เจียวนี่แหละจะบอกเลย มันได้กับปลาหมึก
ไปแล้ว ถ้าเหยียบใส่มือก็หน่อย ไฟดูดเด้อ
โอ้ผมมีเด็กขี้ไปทางไหนเบิด ผูกน้ำลูกชายผูก
อยู่หลังตู้
มันดูดแล้วนะ ไม่ยากหรอก
อืม กินก่อน
อันนี้จะลูกชิ้นเหรอ ทุกระบาดเนี่ย
อืม อันก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นอันหมักกินแบบนั้น
ของขาดเขา
หมักกินตัวไหน
ของขาดตลาดเขาอ่ะ อืม
ใช่แล้วมั้ง
อืม
อืมเผ็ด อืมให้มันรสอ่ำละมาให้เนาะอืมจับเอาตัวใหม่
บอกว่าพี่พี่พี่มาแล้วพ่อพี่ มันห่อน นั่งลง แล้วมันกินมาได้มันห่อน
มันกินแล้วมันเป็นหนังอะนะ หนังกรอบได้ก็ให้กินเลย
คือห่อนใช่ปะ บ่ทนหน้าเล็กขี้แท้สิมาทางตากูนี่ บ่ทองตามากับทางตาห่อแล้วหนึ่ง เอ้า นั่น สรุปนะอันนี้ มันจะไปคีบผมแม่มันน่ะ อันนี้นี่ดูดิ
หนัง
อันนี้นี่
บนามาแล้วสีเนาะ
อ้ำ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  อ้ำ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 
อ่ะ กิน กิน
อืมอืมอืม
กินไป โอ้ มาก่อนจะอ่ำ
อ่าจบคลิปจบคลิปอำลาป้าลุงบักครับ อำลาป้าลุงเนาะอืม สรุปแล้วลูกชายนี่กินยังบ่เป็นเลย อืมกินของแพงบ่เป็นว้ายกินกุ้งกินหมึกก็บ่เป็น
คือเอื้อย
อืม
เอื้อยที่เป็นแต่ของแพง
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าจับขาตั้งกล้องน้ำพอ
สบายดี
ขอบมกขอบใจทั้งอันใหญ่ใจดีเพิ่นนำเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะร่ำรวยร่ำรวยหาเงินหาทองให้ได้เงินได้ ทองหลายๆเนาะได้เงินได้คำหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบายบังคับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พอดีว่าแม่
บ๊ายบาย <laughs>